สวัสดียามเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ ดูสิ โอพามาเดินเล่นที่หาด ไม่แน่ใจว่าเป็นหาดชื่อหาดอะไรนะคะ ตรงเนี้ย แต่ว่าตามป้ายที่เขียนนะก็จะเป็น หาดในยาง หาดในทอน หาดลายันนะคะ น้ำทะเลสีสวยมาก แล้วก็คลื่นแรงมากดู เสียงคลื่นดังมากเลย เมื่อคืนนอนก็เสียงดัง เสียงคลื่นดังทั้งคืน บรรยากาศทะเลจริงๆนะคะ ซึ่งเขาปักธงแดงไว้เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำแน่ๆ แต่ถ้าไปยืนตรงนู้น ก็มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่นะ แต่เล่นอยู่ขอบๆริมๆไม่ได้ลงไป เพราะว่าคลื่นแรงจริงๆ ดูสิคะคลื่นเห็นไหม คลื่นแรงจริงนะ ถ้ามาใกล้ต้องวิ่งหนีเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ใส่รองเท้าแตะวันนี้ใส่รองเท้าผ้าใบ จะถึงไหมดูคลื่นจะถึงเราไหม วันนี้เลยมาเที่ยวที่พังงา มาอยู่แถวพังงากันนะคะ ก็เลย แวะกินตาม Google มาเลย ตาม Google Map มา ไปเรื่อยๆ ไปทั่วๆ ก็เลยมากินนี่ขนมจีนร้านนี้ ขนมจีนแม่ลำไย รีวิวเขาว่าผักเยอะ เยอะจริงๆด้วยแหละ มีตั้งหลายอย่าง นี่เฉพาะผักเขานะ ส่วนน้ำยาเราก็สั่งมาเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะ วิวคุ้นไหมคะ ที่นี่ มาเที่ยวจังหวัดพังงาวันนี้นะคะ นี่ จุดชมวิว เสม็ดนางชีนะคะ นี่ วันนี้ก็เที่ยวที่พังงาก่อนนะคะ แล้วก็มาชมวิว ที่ ถ้ามาพังงาก็ต้องมาที่นี่ ให้ดูสักพักดูด้วยกันไปรอบๆก่อน โชคดีที่โอหยิบหมวกมาด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังมีแดดเลย วิว ใช้กล้องในลักษณะซูมบ้างเนาะ จะได้เห็น <laughs> ใกล้หน่อย อันนี้อาจจะติดหลังคาโรงแรมหลังคาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ซูมแล้วนะ นี่ขยับขึ้นมานั่งบนคาเฟ่ <laughs> รอกาแฟนะคะ ก็ถ่ายในลักษณะ ซูมเหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดไอ้พวกเนี้ยค่ะ ราว มาแล้วสำหรับเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มที่นี่เขาก็พิเศษนิดนึง เป็น อเมริกาโน่ใส่ลูกชก แล้วก็ของแฟนเขาก็สั่งอะโวคาโดมา ทานกาแฟ อาหาร คู่กับ วิวธรรมชาติแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราเที่ยวในพังงากันก่อนแล้วพรุ่งนี้โอก็กลับละพรุ่งนี้โอกลับช่วงเย็นๆก็ ช่วง เที่ยง สายๆเที่ยงๆแล้วว่าจะแวะไปหา ญาติ ทางสามีซะหน่อยนะคะ แวะไปเซฮายเสร็จแล้วก็ เดินทางกลับ ลูกชกก็น่าจะเหมือน ลูกจันทร์เหรอ ลูกอะไรไม่รู้ละ นั่งๆไปนี่เราจะเห็นเรือ นี่เรือ เห็นไหมคะ ขาวๆเป็นเส้นๆ ซัมซุงเขาซูมแบบสุดยอดอยู่แล้วเห็นไหม ดิฉันใช้ซัมซุงนะคะ เนี่ยซูมเห็นเรือเลยอ่ะที่รัก ดิฉันซูมซัมซุงค่ะดิฉันใช้ซัมซุงนะคะ สามีกำลังจะเปลี่ยน 17มาอีกแล้ว สีจีวรพระนะเขาจองไว้เรียบร้อยแล้ว จองไว้แล้ว นี่ก็ยังซูมอยู่นะคะ นี่เป็นมื้อกลางวันจริงๆกินมาแล้วก่อนจะขึ้นมากินขนมจีน ชาวบ้าน <laughs> อันนี้ของสามีนะคะเดี๋ยวให้เดาว่าของโอกินอะไร <laughs> มาถึงที่นี่แต่เดี๋ยวให้เดาว่ากินอะไร แทมแดม มาตั้งไกลมาถึงพังงาขึ้นมาถึง เสม็ดนางชี <laughs> กะเพราเนื้อค่ะที่ฉันต้องการ ถามแฟนก่อนว่าให้กินไหม <laughs> เพราะว่าไปไหนก็เมนูนี้ขาดไม่ได้เพราะเป็นเมนูโปรด ไปแล้วกะเพราเนื้อ1จาน <laughs> หายไปในชั่วพริบตานะคะ ตามธรรมเนียม กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ <laughs> นี่เค้ก แฟนคอนเลยอะ มองค้อนไปหนึ่งที <laughs> มันกินอีกแล้ว มันกินของหวานอีกแล้วนะคะ คอฟฟี่เค้ก กินไปแล้วก็ชม วิวไป มีความสุขจะตายดูสิ แล้ววันนี้ก็แดดไม่แรงมากเพราะว่าเมฆค่อนข้างเยอะเห็นไหมคะ จะกินไปเพลินๆ เมื่อกี้ก็กินขนมจีนมาแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ซัดเข้าไปได้อีก <laughs> ก็คิดเอาว่ากินเก่งขนาดไหน กินอาหารอร่อย บรรยากาศดีนะคะ มันก็เลยเจริญอาหารเข้าไปอีก ถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้เราก็ เหนื่อยขับรถและ <laughs> นี่ก็บ่ายประมาณบ่ายสามแล้วค่ะ ก็เลย เดี๋ยวจะพักซะหน่อย แล้วก็เย็นๆก็เหมือนเดิมตามสไตล์ ไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็กินนอนกินนอน <laughs> กินเที่ยวกินเที่ยวนะคะ เย็นๆก็อาจจะหาอะไรดริงก์ซะหน่อย นิดๆหน่อยๆนะคะ นี้มานอนเงียบๆ แบบเงียบๆเลย ที่ หาดไม้ขาวนะคะ แถวนี้ นี่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็เดินเข้าไปเข้าห้องพักนอนซะหน่อย ง่วงมากเลยค่ะ อิ่มเดินทาง แล้วก็ง่วง <laughs> เดี๋ยวขอไปพักกลางวันก่อนนะคะทุกคน วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ <laughs> หลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้เดินสายพานลู่วิ่งที่บ้าน วันนี้ ก็เลยถือโอกาสเดิน เพราะว่าร้านอาหารมันจะอยู่ใกล้ๆนี่เองเดินประมาณ 5 นาที 6 นาทีนะคะ ก็เลยเดินรับลมไป ตามหาด นี่อันนี้เขาเรียกหาดไม้ขาว เดินออกมาจากโรงแรมนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ไปทางนู้น บอกมีร้านอาหารของชุมชน เราก็จะเดินไป เดินไปด้วยกันเดี๋ยวถึงแล้วโอ้ ถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ มีชิงช้าด้วยเห็นไหม ชิงช้าใหญ่ๆ ลมกำลังดีไม่ร้อน แล้วก็มีคนมาผูกชิงช้าเอาไว้ด้วยตรงโน้นอีก ไม่มีกัน นี่นะคะก็น่าจะเป็นร้านนี้แหละ เพราะที่นี่จะเงียบนะคะแบบเหมือนหาดเงียบๆชุมชนหน่อย ก็ดีนะคะน่ารัก นั่งกินอะไรเล่นจิบอะไรเบาๆเล่น นั่งตามซุ้มต่างๆนะคะ ก็น่ารักดี แบบชุมชนชุมชนนะคะ หน้าตาน่ากินเชียวดูสิ ท่าทางจะแซ่บสตอเพิ่งมาหลายวันเพิ่งได้กินวันนี้
ไม่ทันครับ
โอเค หน้าตาน่ากินนะ โอเคค่ะ นี่น้ำจิ้ม มีแต่ของแซ่บแซ่บ อันเนี้ยผักเขาบอกผักลิ้นห่าน น่ากินอยู่ มีแฟนเนี่ยกินได้เพราะจะไม่เผ็ด นอกนั้นน่าจะเผ็ด แกล้มกับบรรยากาศ ตรงนู้น ชิลๆนะคะ จิบเบียร์ กินน้ำปั่น แต่มีแมงวันนะน่าจะเป็นฤดูกาลค่ะหูมาเต็มเลยอะที่รักค่ะ ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้อันนี้เมนูปลาของสามี ชอบกินแต่แยกพริกนะคะ เพราะทานไม่เผ็ด เราต้องล่อแมงวันไปทางนู้น อาหารทะเลเนาะหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็เท่านี้แหละชีวิต เดี๋ยวก็อาจจะกิน ผลไม้ปั่นอีกสักอย่างหนึ่งนั่งจิบ เอาบรรยากาศไปเรื่อยๆ